วิธีกำจัดนะครับ แล้วก็ป้องกันแมลงนะครับสำหรับแพะเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงวันแมลงหวี่ตัวเหลือบตัวไรนะครับ แล้วก็ไรขี้เรื้อนแล้วก็ปรสิตภายนอกนะครับสำหรับเรานะครับหินแห่ฟาร์มนะครับ ก็มีวิธี แบบนี้นะครับก็คือ เราใช้ถังจุ่มนะครับถัง นะครับ วันนี้เราใช้ถังนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำไปประมาณ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมเดลทอก50 ประมาณ 2 ฝาครึ่งนะครับ วันนี้ยาที่เราใช้นะครับเดลทอก50พัดนะครับ ตัวนี้นะเดลทอก50พัดขอเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็คือเราผสมแล้วนะตอนนี้นะก็คือน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ผมใช้ประมาณ 2 ฝาครึ่งนะครับ ก็คือฝาที่มากับขวดเลยนะครับ2ฝาครึ่งนะครับ ก็ผสมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับก็นำแพะเด็กนะครับมาจุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแรงงานมีสถานที่มีต้นทุนนะครับ แนะนำให้ทำเป็นบ่อจุ่มนะครับ มันจะประหยัดมันจะ save ต้นทุนได้กว่านะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดผมทำนี่เสร็จนะครับ ผมก็จะเอาที่เหลือนะครับใส่กระบอกฉีดนะครับ ฉีดให้แพะโตอีกครั้งนะครับ เพื่อ save ต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีบ่อจุ่มนะครับ ผสมครั้งเดียวสามารถใช้ได้วนกลับมาใช้ได้ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ส่วนวิธีการเป็นไงไปชมนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาแพะก่อนนะ แพะชุดนี้นะครับเป็นลูก Honda นะอายุก็ประมาณ 1 เดือนหรือ 1 เดือนก็กว่านี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยแพะ1เดือนนะครับ ก็วิธีการนะครับอย่างที่ผมบอกผสมแล้วอัตราส่วนประมาณนั้นนะครับ เราใช้เดลทอ50พัดนะครับเราก็จุ่มเลยนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไปไปไป จุ่มให้เปียกนะครับ จุ่มให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็จุ่มทั้งตัวนะครับ อย่าให้มี แบบให้ชุ่มทั้งตัวไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรนะครับ มันเหมือนอาบน้ำอะนะครับ ก็มันเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ถ้าเกิดใคร ที่กำลังหาวิธีนะครับ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ วิธีนี้นะครับก็คือการป้องกันและกำจัดแมลงนะครับ ปรสิตภายนอกนะครับ ให้กับแพะแกะนะครับ หรือว่าลูกสัตว์ตัวเล็กๆได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้เดลท็อก50พัทนะครับ ก็อัตราส่วนก็1ต่อ300นะครับ คือถ้าเกิดขวด 1 ลิตร ก็ผสมน้ำได้ 300 ลิตรนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้น่าจะมามีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หินแห่ฟาร์มแพะดับเบิลเอสแลนเลย แล้วก็เฟซส่วนตัวสุวัสดิ์แถวบุญตาไปด้วย คลิปนี้ก็ลากัน บ๊ายบาย